ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะอยู่กับผม แม่ของไก่ ฮะ วันนี้ก็จะมาสอนฟาร์มตั้งแต่เวล1จนเวล4,000นะฮะ เพราะงั้นก็ไปดูกันเลย ก่อนอื่นฮะ เกิดที่ไหนก็ได้แต่ เกิดตรงนี้ก็ได้ ถ้าเลือกเกิดนะ ก็มารับ quest ตรงนี้เลเวล1ให้เรามา ตีมอนพวกนี้ มือใหม่ก็พยายามตี ไม่เอาฮะมือใหม่ จะเล่นอะไรก็ได้ฮะอัพแนะนำอัพอันนี้ของผมเล่น CG ฮะ อัพควินเก้ไป ให้ถึง อัพไปเรื่อยๆฮะ เพราะถ้าตี one shot เราจะฟาร์มง่ายขึ้นฮะ ก็ฟาร์ม quest นี้ไปฮะยัน เจอ150เลยแล้วแต่เลย พอ150สามารถไปฟาร์มบอสได้ตัวหนึ่งฮะ เดี๋ยวขอทำ quest เสร็จแล้ว พอเราทำเสร็จแล้วอ่ะอย่างเช่นเราเวล150ละ ให้เรามา วิ่งไปทางนั้น หนึ่งให้เดินทางช้าหนึ่ง มาฟาร์มกับมอนตัวนี้ยันเวล200นะฮะ พอฟาร์มเสร็จปุ๊บเวล200ให้ไปรับ quest ใหม่ฮะ เดี๋ยวผมเอาง่ายๆคือใกล้ๆฮะ อย่างเช่นเกิดตรงนี้ ให้วิ่งมาตรงนี้ จากจุดนั้นวิ่งเลี้ยวมาวิ่งเข้าซอยนี้ เจอ quest นี้อยู่เป็น quest ของกูลเวล200รับไป ตีไปเลยฮะ ฆ่ากูลไปเรื่อยๆฮะยัน เวล500เวล500เสร็จเพื่อฮะไปแล้ว quest ฮะเอาใกล้ๆเลยฮะเอาใกล้จริงๆฮะ PPG ฮะ จะใกล้ได้ไหมวะ มันก็ไกลอยู่ฮะ เอาเป็นของ CG กันนะฮะ มารับตรงนี้ฟาร์มถึงเวล900พอฟาร์มเสร็จปุ๊บถึงเวล900ก็เปลี่ยนจุดไปฟาร์มของกูลต่อ ซึ่งกูล จะฟาร์ม CG หรือกูลก็ได้ฮะแต่ผมเจอจุดไหนผมก็บอกจุดนั่นแหละฮะ ก็วิ่งไปเรื่อยๆฮะตรงนี้จะเป็นบอสอีเวนต์นะฮะจะ drop เคียวฮะ เดี๋ยวตอนจบเอาไว้ให้ดูอีกทีหนึ่ง นี่วิ่งมานี่ฮะฟาร์มตรงนี้เวล9อย่างเวล1,200พอถึงเวล1,200เสร็จปุ๊บแล้วฮะย้ายจุดฟาร์มฮะ เจ้าของกูล CG ก็ได้งั้นผมจะบอก CG เพราะมันใกล้ดี แล้วคนก็จะถามว่า CG กับกูลแตกต่างกันไงก็ไม่รู้ฮะ ก็พอเวล1,200ปุ๊บ จะมารับตรงนี้ก็ได้ CG อยู่ไหน อ๋ออยู่นี่อยู่นี่ เอ้ย ไม่ใช่ใช่เวล1,200ตรงนี้ รับมา แล้วก็ฟาร์ม CG ไปครับ ฟาร์มไปถึงเวล2,000พอเวล2,000ปุ๊บ จะพาไปฟาร์ม เอา CG ใกล้ๆเลยคือตรงนี้ เวล2,000เวล2,000ถึง3,000ฮะ 2,500ก็ได้ แล้วก็คุณก็มาตีบอสเอโตะที่จะเกิดตรงนี้ฮะ บอสเอโตะจะเกิดอยู่ตรงนี้ นี่ แต่จะตียากนิดนึงฮะ เพราะผมเคยให้เพื่อนผมตีแล้ว ตีแม่งตีไม่เข้าเลยฮะ พอถึงเวล3,000ปุ๊บ ก็จะไปรับ quest ตรง นู้นมั้งจะไม่ผิด นี่ครับ จะมารับ quest ตรงนี้เวล3,000ฟาร์ม4,000เลยฮะ ก็มีประมาณนี้ฮะ quest แล้วก็ก่อนไปเจ้าก็จะมารีวิวไอ้เคียวอีเวนต์ ที่ผมเพิ่งได้มาเมื่อวานนี้ เพราะฉะนั้นก็ นี่คือเคียวอีเวนต์นะฮะ ลักษณะก็เป็นประมาณนี้ฮะ skill แรกฮะ เดี๋ยวมอนอยู่ไหน skill แรกจะเป็นการพุ่งมาหามอน แล้วก็จ้วงมอนอย่างเงี้ย skill สองจะเป็นการขยายอาวุธขึ้น เพื่อตีจากระยะไกล เพื่อตีจากที่ไกลๆได้ฮะ skill สามคือ skill กดค้างฮะ พอกดค้างก็เป็นอย่างนี้ เป็นการเหมือนสร้างพายุรอบตัวเพื่อแล้วโจมตีฮะ ก็คลิปนี้ไม่มีแล้วก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันฮะ ก็บ๊ายบายจุ๊บๆ